สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม โอ้ สุดยอด 95 ลาก1,700เท่าแก่บังนะครับ อันนี้จะปลูกอะไร โอ้โหไม่ได้ยิน <laughs> โละจากเตาอ้อยนะครับ ปลูกอะไรเนี่ยเท่าแก่ คราวนี้จะลงอะไรต่อ คราวนี้จะลงอะไรต่อ
อ้อย
ลงอ้อยอีกแล้ว เขาไม่ได้ลากผานสามเหรอหรือว่า
ตีต่อ
ทีหลัง ที่สอง
ตีต่อก่อน
อ๋อแล้วก็มาลากผานสาม
ลากเกเดอร์
เกเดอร์แล้วก็ลง
สาม
ผานสาม โอ้มีหลายขั้นตอนด้วย มีลากผานเจ็ดแล้วก็เกเดอร์แล้วก็ผานสามแล้วก็ยกล่อง สี่ขั้นตอน ห้าขั้นตอนจะได้ปลูกประมาณสี่เนาะ สุดยอด <laughs> โอ้มันหมดแล้ว2 4 6 7โอ้ไถเข้าดีมากนะครับ รถใหญ่ได้เปรียบ รถเล็กนี่ร้องนะครับ <laughs> ยิ่งจะไถหน้าแรงอย่างนี้นี่ผมเนี่ย ไม่อยากจะขับเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้สวยจริงนะแต่งล้อหน้าใหญ่มากนะครับ โอ้โหไถเข้าอย่างดีนะครับเนี่ย นี่ขนาดใบหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเหลือแค่ประมาณ22นะครับเนี่ย ไถเข้าดีมาก รถใหญ่ได้เปรียบอย่างนี้นะครับเนี่ย โอ้โหฝุ่น วิ่งตามแทบไม่ทันนะครับ โอ้โหสงสัยจะได้ขอขึ้นไปด้วยแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห สุดยอด ไถเข้าดีมากนะครับ ดินถือว่าแข็งนะครับ โอ้ พี่สันตามไม่ทันนะครับ ดินถือว่าแข็งนะครับ ดินหน้าแล้งนะครับ ถือว่า สุดจัด โอ้ หอบนะครับผม ยังรอนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูตรงดินแบบ ชุ่มๆสักหน่อยนะครับ โอ้หมดทุกอย่าง ดันหน้าก็หมด หันหลังก็หมดนะครับ ดันหน้ายังไม่หมดมองดูนึกว่าจะหมด ยังได้อีกเยอะ หันหลังนี่แหละหมดของจริงนะครับ ไอ้ โอ้โห แหลกไม่มีชิ้นดี เท่าแก่มี3450แล้วก็95นะครับ เอา95บ้าพลังมาไว้ไถนะครับ แล้วก็ดันป่าลากเกตเดอร์50ก็เอาไว้ลงนานะครับแล้วก็ ปั่นโรตารี่นะครับ34เห็นแกเอาไว้ฉุดปั๊มล้างรถนะครับแหม <laughs> คนมีกระตังนะครับ เอา34มาปั่นไดครับ ปั่นไดไอ้ที่ว่าไดฉีดยานะครับ ปั๊มตัวเล็กๆอ่ะประวานอ่ะประมาณนั้น โอ้โห ไถจนมิดใบเลยนะครับเนี่ย รถใหญ่ก็จะได้เปรียบได้ทั้งโครงใหญ่ ใบใหญ่น้ำหนักเยอะ ลากผานพรวนนี่สบายนะครับ เอา เราเจอ <laughs> หลุมเจอบ่อนี่ ไปแบบนิ่งๆเลยนะครับผม ไปแบบไม่สะทกสะท้านเลยนะครับ ไปอย่างเดียว <laughs> ไอ้ตำกันนาอีก โอ้โหท่อแฝดนะครับ เสียงเทอร์โบ <laughs> อ๋อดีโอ้วิธีการเลี้ยวนะครับ ฝีมือมากเท่าแก่ เข้ามุมเบิบ ไอ้ โอ้ ฝีมือฝีมือ ฝีมือแท้ <laughs> เอา ไอ้โอ้เจอดินจะแฉะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ มิดใบนะครับ โอ้ เข้ามุมได้สวยมาก ไปเลย โอ้ไถเข้าดีจริงๆนะครับนึกถึงถ้าเกิดว่าเป็นใบ24ใบ24นะครับผมว่า ลึกกว่านี้แน่นอนนะ24หรือ26เนาะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ